และแล้วก็มาถึงคิวของแม็กซ์หนุ่มลูกครึ่งอเมริกาญี่ปุ่นผู้ใช้เต่าคะนองในการต่อสู้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับรายการ My Battle ในคลิปนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่อง Beyblade นะครับเส้นทางการต่อสู้ของตัวละครในคลิปนี้ที่ผมหยิบยกมาก็จะเป็นของ Max นั่นเองครับมิซึฮาระ Max นะครับเป็นตัวละครที่ก็เป็นหนึ่งในทีมของ BBA โดยที่พอผมรวบรวมเรื่องราวการต่อสู้ของเขาแล้วรู้สึกว่าบทบาทการต่อสู้ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะจางกว่าตัวอื่นๆนะครับหมายความว่าเรไคทาคาโอะพวกนี้จะดูมีบทบาทการต่อสู้ที่เข้มข้นกว่านั่นเองครับซึ่งวันนี้ผมหยิบยกตัวละครที่ได้มีบทบาทการต่อสู้กับแม็กซ์มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังครับซึ่งการตะลุมบอลเนี่ยอยากตัดไปนะครับแต่ต้องบอกว่าการต่อสู้ของแม็กซ์ในคลิปนี้นะครับผมคัดมามีประมาณสักอันนึงที่เหมือนแม็กซ์เขาจะโดนรุมนั่นเองครับผมและเกณฑ์ก็ต้องเกณฑ์เดิมนะครับคือผมไม่เอาคู่ต่อสู้ของทีม BBA ที่แม็กซ์ได้มีโอกาสต่อสู้มาพูดคุยเลยก็จะเป็นตัวละครที่ออกเป็นแนวศัตรูที่ได้เจอกันในแต่ละทัวร์นาเมนต์อะไรก็ว่ากันไปเท่านั้นเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับคู่ต่อสู้คนแรกคือจากทีมไทยครับผมจากทีมไทยเนี่ยแม็กซ์จะได้ต่อสู้กับอนันดาครับซึ่งอนันดานะครับก็เป็น blader จากทีมไทยโดยที่ว่าทีมไทยนั้นจะใช้เบเบลดที่สื่อถึงความเป็นไทยอย่างของวิรุธที่ต่อสู้กับเรอย่างนี้ก็จะใช้เป็นเบเบลดยักษ์ใช่ไหมครับแต่ว่าของอนันดาเนี่ยจะใช้เบเบลดที่มีการหมุนแบบพิเศษครับคือการหมุนแล้วก็ทำให้อากาศรอบข้างของเขานั้นมันมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นหรือก็คือเป็นอากาศร้อนและเขาก็ย้ำให้นะครับว่าร้อนแบบอากาศเมืองไทยเลยนะจ๊ะตัวเธอซึ่งตอนที่แม็กซ์ต่อสู้ก็จะสัมผัสได้นะครับว่าความร้อนเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่าเบเบลดร้อนแล้วก็จะทำให้แรงหมุนของเต่าคะนองเสียหายอย่างเดียวนะแต่ตัวของแม็กซ์เองก็ร้อนด้วยครับผมแล้วทีนี้ขนาดดีเจผู้เป็นกรรมการยังบอกเลยครับว่าใครปิดแอร์ <laughs> นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยแม็กซ์เองก็สามารถที่จะพลิกมาเอาชนะอนันดาได้ในท้ายที่สุดนะครับแล้วก็ถือว่าทีม BBA ชนะทีมไทยณจุดๆนี้แล้วเพราะว่าเป็นการชนะ 2-0 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนในยก 3 ที่ทาคาโอะมาต่อสู้กับผู้ใช้มวยไทยนั้นก็เป็นอีกการต่อสู้หนึ่งที่ทำให้ทีม BBA เอาชนะ 3-0 ไปได้นั่นเองครับคู่ต่อสู้คนที่2นะครับผมก็เป็นตัว No Name จากทีมอินเดียครับผมซึ่งทีมอินเดียผมเคยพูดไว้ใน part ของเรกับทาคาโอะนะครับว่าตัวละครที่เป็นหัวหน้าเนี่ยมีคนเดียวชื่อราจูนะครับแล้วก็ตัวละครอีก2ตัวที่ต่อสู้กับเรแล้วก็แม็กซ์เนี่ยเป็นตัว No Name เป็นตัวประกอบนั่นเองครับซึ่งตัวประกอบคนหนึ่งของทีมอินเดียก็ได้ต่อสู้กับแม็กซ์แล้วก็ส่งการต่อสู้ตัวประกอบคนที่2ไปสู้กับเรนั่นเองครับผมก็หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับทีมอินเดียนะคนที่3นะครับผมมีชื่อว่ายิบราฮิลครับผมยิบราฮิลนะครับก็จะเป็นตัวละครจากทีมมาลดีฟนะครับซึ่งหลังจากผ่านทีมอินเดียมาแล้วได้มีการต่อสู้กับทีมมาลดีฟอย่างนี้นะครับตัวของแม็กซ์ก็จะได้ต่อสู้กับยิบราฮิลโดยที่ว่าเขาเนี่ยมีเรื่องราวดราม่ากันด้วยนะครับก็คือว่าทีมมาลดีฟเดิมทีแล้วเนี่ยเป็นทีมที่อาจจะไม่ได้มีการใช้เบเบดอะไรเป็นเรื่องเป็นราวที่แบบเก่งอะไรขนาดนั้นครับเขาก็รู้ว่าเขาไม่ได้เก่งมากแต่ว่าก็ยังต่อสู้เต็มที่แล้วก็ไต่เต้ามาถึงรอบนี้ได้โดยที่เบเบดของพวกเขาจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีแบบพวกรอยแผล รอยการฝึกอะไรพวกนี้ที่ต้องฝึกไปฝึกมาฝึกเรื่อยๆโดยที่เขาไม่สามารถซ่อมเบเบดได้ครับแล้วยิบราฮิลที่ต่อสู้กับแม็กซ์ตอนนั้นน่ะแม็กซ์ก็ต้องมีประเด็นด้วยคือเขาต้องสู้ถ่วงเวลาเพื่อให้ทาคาโอะกับเรเนี่ยมาถึงสนามแข่งได้ทันครับทำให้ยิบราฮิลเนี่ยเขารู้สึกว่าแม็กซ์กำลังดูถูกเขาอยู่นะเพราะว่าการต่อสู้แบบเนี้ยตัวเองเก่งกว่าและตัวเองจะยื้อการต่อสู้ไปทำไมทำไมไม่เอาจริงกันล่ะซึ่งตัวของแม็กซ์เองก็ได้ตัดสินใจว่าโอเคงั้นก็เอาจริงแล้วกันเรื่องถ่วงเวลาเอาไว้อีกเรื่องนึงนะแล้วก็ได้ต่อสู้กันโดยที่ว่ายิบราฮิลนะครับเขาจะใช้เบเบลดที่มีการโจมตีในรูปแบบน้ำครับผมนั่นก็คือการใช้ Dive Attack ในการโจมตีนั่นเองครับซึ่งตัวของแม็กซ์เองนะครับก็ได้ต่อสู้จนสามารถเอาชนะมาได้แล้วเอาชนะได้เสร็จปุ๊บการต่อสู้ทุกอย่างจบปั๊บนะครับใครชนะเสร็จแล้วทาคาโอะมาที่สนามแข่งทันเวลาก็ได้ต่อสู้กันนะครับแล้วพอทีมมัลดีฟเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปแม็กซ์ก็ไปพูดคุยกับยิบราฮิลแล้วก็บอกกับทุกคนนะครับว่าเป็นการต่อสู้ที่ดีมากเลยนะแล้วยิบราฮิลก็ได้บอกกับแม็กซ์นะครับว่าแม็กซ์คราวหน้าถ้าเราได้ต่อสู้กันอีกนะเรามาเอาจริงกันตั้งแต่เริ่มเลยนะและตัวของแม็กซ์เองตอนนั้นน่ะเขามีเบเบดเต่าคะนองอันเก่าครับผมที่เขาจะส่งมอบให้กับยิบราฮิลไปบอกว่าเอาเบเบดเนี่ยไปฝึกฝนนะซึ่งอย่างน้อยเต่าคะนองตัวเก่าของแม็กซ์มันก็ยังดูมีความใหม่กว่าเบเบดของทีมมัลดีฟนะครับก็ถือว่าให้เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพไปนั่นเองเนาะและคู่ต่อสู้คนต่อมาของแม็กซ์ก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศของเอเชียทัวร์นาเมนต์นั่นก็คือเกานั่นเองครับซึ่งในการต่อสู้กับทีมจีนนะครับเคียวจูเนี่ยเขาวิเคราะห์ไว้แล้วว่าการต่อสู้ดั้งเดิมแล้วเนี่ยทีมจีนแข็งแกร่งกว่าทีม BBA เยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเคียวจูก็เลยมีการวางแผนนะครับที่จะให้แม็กซ์เรย์แล้วก็ทาคาโอะเนี่ยต่อสู้กับทีมจีนโดยที่ว่าแม็กซ์ต้องเป็นคู่แรกและวิเคราะห์ได้เลยว่าแม็กซ์เนี่ยเป็นคนที่มีโอกาสชนะมากที่สุดแล้วแต่ว่าการต่อสู้กับเกานะครับตอนแรกเนี่ยเกาก็พ่ายแพ้ไปในยกแรกแต่ว่าการพ่ายแพ้ครั้งนั้นมันทำให้เกาเนี่ยรู้สึกว่าตื่นเต้นกับการต่อสู้กับแม็กซ์นะครับทั้งที่ตัวของกิกิอย่างนี้เขาก็ดูถูกเกานะครับว่าเป็นคนที่คิดแต่เรื่องกินจะไปต่อสู้อะไรได้ทำไมไม่ให้ฉันลงแข่งวะนะครับก็มีปัญหากับไรไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไรเขาตัดสินใจแบบนี้แล้วไอ้กิกิก็เถียงไม่ได้ซะด้วยนะครับซึ่งพอเกาแพ้ยกแรกไปแล้วทีนี้เขาพลิกมาคิดถึงเรื่องการต่อสู้เป็นหลักแล้วเนี่ยไรก็บอกเลยว่าเตรียมมีเบเบดพังทลายอยู่ในสนามได้เลยนะแล้วพอยก2ปุ๊บเกาก็ต่อสู้กับแม็กซ์โดยที่ผมขอเรียกวิธีการต่อสู้ของเกานะครับว่าเป็นการขย่มเวทีครับผมซึ่งการขย่มไปขย่มมารอบนั้นก็ทำให้แม็กซ์เนี่ยเสียเปรียบแล้วก็ทำให้เต่าคะนองโดนโจมตีทีเดียวร่วงเลยครับและในการต่อสู้ยก3อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับผมคือเกาเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะปิดเกมทันทีแล้วนะครับด้วยการชูตเบเบลดแล้วไอ้ shooter พังคามือเลยซึ่งการโจมตีครั้งนั้นของพญาหมียักษ์ก็ทำให้ stadium ถล่มลงมาและพญาหมียักษ์ยังหมุนอยู่บนสนามและเต่าคะนองก็พ่ายแพ้ไปครับจุดนั้นคนที่เครียดที่สุดคือเคียวจูนะครับวางแผนซะดิบดีแล้วว่ายกแรกอย่างน้อยเนี่ยนะเอาขวัญกำลังใจมาให้ทีมก่อนให้แม็กซ์ไปต่อสู้แล้วแม็กซ์ก็จะได้เอาชนะได้สุดท้ายแม็กซ์พ่ายแพ้ไปก่อนนั่นเองครับก็ต้องฝากไว้กับเรและทาคาโอะที่เหลือแล้วนั่นเองครับว่าจะเอาชนะไรแล้วก็เหมาได้หรือเปล่านะคู่ต่อสู้ของแม็กซ์ในเอเชียทัวร์นาเมนต์ก็จะหมดลงเท่านี้นะครับต่อมาที่อเมริกันทัวร์นาเมนต์โดยอเมริกันทัวร์นาเมนต์ผมบอกได้เลยว่าเป็นจุดโชติช่วงชัชวาลของบทบาทของแม็กซ์แล้วล่ะครับเพราะว่า เขามีดราม่ากับคุณแม่ด้วยตรงที่ว่าต้องต่อสู้เพื่อพิสูจน์ฝีมือให้ได้เพราะว่าแม่เขาเนี่ยดูมีสายตาที่เย็นชานะครับว่าลูกตัวเองเนี่ยมาอยู่ทีม BBA แล้วก็จะได้ต่อสู้กับทีมอเมริกานะซึ่งคู่ต่อสู้คนแรกของแม็กซ์ในช่วงศึกของทีมอเมริกานะครับนั่นก็คือเอมิลี่ครับผมเอมิลี่เนี่ยเป็นหนึ่งในหัวกะทิของทีมอเมริกานะครับแล้วก็ต่อสู้กับแม็กซ์โดยที่ก่อนหน้านั้นเรกับทาคาโอะสามารถเอาชนะฝั่งทีมอเมริกาได้ซึ่งหารู้ไหมว่านั่นคือแบบว่าพวกเบเดอร์ปลายแถวนะครับที่ฝีมือไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่แม็กซ์ดันมาเจอแจ็คพอตเลยครับผมคือเอมิลี่ที่เป็นตัวจริงของทีมอเมริกานะครับซึ่งไทรเกเตอร์ที่เป็นเบเบลดของเอมิลี่พุ่งเข้าโจมตีเบเบลดของแม็กซ์ทีเดียวร่วงเลยครับผมคือต้องบอกว่าปกติเต่าคะนองเนี่ยเป็นสัตว์ในตำนานด้วยแล้วก็เป็นตัวเบเบลดด้วยเนี่ยที่มีพลังป้องกันที่สูงแต่โดนการโจมตีทีเดียวร่วงสนามเลยนะครับกลายเป็นว่าแม็กซ์รู้สึกว่าตัวเองทำขายหน้าต่อหน้าแม่เลยนะและศาสตราจารย์โจดี้ที่เป็นแม่ของแม็กซ์เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเย็นชามากกว่าเดิมซะอีกนะนี่นะครับและแม็กซ์เองก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงทำไมแม่ถึงเย็นชากับฉันขนาดนี้มันก็เลยเป็นการตั้งเป้าของแม็กซ์เนี่ยแหละครับว่าเขาจะได้ต่อสู้เพื่อพิสูจน์ฝีมือต่างๆนานาให้แม่เห็นนั่นเองครับซึ่งในการต่อสู้ช่วงต่อมามันจะมีของแม็กซ์นิดนึงด้วยครับผมอันนี้เป็นแนวการต่อสู้ตะลุมบอลเหมือนกับทีมฮูนะก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับคือเขาจับมือกับเอมิลี่นะครับที่เพิ่งสู้กันไปแล้วทีนี้ก็จะมีมาริโอจากทีมบราซิลที่3คนเนี้ยต้องไปต่อสู้กับประธานาธิบดีครับผมต่อสู้กันโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเป็นการกระชับมิตรเล็กๆน้อยๆก็เท่านั้นเองครับแหมอย่างนี้ท่านผู้ชมบางคนแซวว่าท่านประธานาธิบดีหนีประชุมสภามาเล่นเบเบลแล้วครับอะไรแบบนั้นนะครับผมแหมตลกดีซึ่งพอการต่อสู้กับประธานาธิบดีจบลงเนี่ยมันก็จะเป็นการต่อสู้ทางการแล้วนะครับซึ่งทีมที่แม็กซ์ได้มีโอกาสต่อสู้นั่นก็คือทีมเม็กซิโกครับทีมเม็กซิโกก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งมีชื่อว่าเพโดรครับผมเพโดรเนี่ยเป็นตัวละครที่ออกแนวใช้พลังมาทาดอร์ในการต่อสู้นะครับนั่นคือแบบล่อชนแล้วก็ระหว่างที่อีกฝ่ายหนึ่งพุ่งเข้ามาชนตัวเองหลบฟับแล้วเบเบลดตัวเองก็สวนการโจมตีกลับไปได้ซึ่งการโจมตีนั้นก็ทำให้เบเบลดเนี่ยมีความเสียหายนะครับซึ่งการต่อสู้ของแม็กซ์เนี่ยก็เรื่องหนึ่งนะครับแม็กซ์ก็พยายามที่จะแบบพลิกสถานการณ์มาชนะแล้วก็ชนะได้ในท้ายที่สุดครับแต่ในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยแม่ของแม็กซ์ก็ดูอยู่ด้วยครับผมโดยที่ว่าผมชอบจังหวะนี้มากเลยนะคือเอมิลี่อ่ะเขาจะเป็นคนสนิทกับศาสตราจารย์โจดี้ใช่ไหมครับที่ว่าคอยอยู่ใกล้ๆคอยเก็บข้อมูลคอยปรึกษาอะไรพวกนี้ซึ่งเขาก็แซวนะครับว่าศาสตราจารย์ครับซึ่งเขาก็แซวนะว่าผบ.โจดี้แบบเป็นห่วงลูกชายเหรอคะอะไรอย่างนี้แล้วคุณแม่ก็แบบก็เปล่านี่เราแค่อยากจะเก็บข้อมูลธรรมดาแหมเอมิลี่ยังดูออกเลยแล้วพอแม็กซ์สามารถเอาชนะได้ปุ๊บเอมิลี่ก็หันไปมองแล้วก็แบบ ดีใจอยู่ใช่ไหมล่ะคะอะไรแบบนี้นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยแม่ของแม็กซ์เขาใช้จังหวะนี้แหละในการที่จะคิดว่าที่จริงอะอยากให้แม็กซ์พ่ายแพ้ไปตั้งแต่ตรงนี้เลยเพราะว่าถ้าทีม BBA พ่ายแพ้ไปก็จะได้ไม่ต้องมาเจอกับทีมอเมริกาแล้วถ้าไม่ได้เจอกับทีมอเมริกาปุ๊บแม็กซ์เองก็จะได้ไม่ต้องมาพ่ายแพ้อย่างย่อยยับนั่นเองครับแต่ว่าแม็กซ์เองก็ไม่ยอมแพ้นะครับลุยต่อกันไปด้วยประการฉะนี้เลยคู่ต่อสู้คนต่อมาในศึกของอเมริกันทัวร์นาเมนต์ของแม็กซ์เป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเฟอร์นันดิน่าครับผมซึ่งคนนี้เป็นตัวละครจากทีมเอกวาดอร์นะครับซึ่งทีมเอกวาดอร์เนี่ยผมเคยพูดไว้ใน part ของเรกับทาคาโอะแล้วนะครับว่าเป็นตัวละครที่อารมณ์แบบว่าเน้นในเรื่องของการใช้เบเบดที่ได้รับมาจากเพื่อนของเขา ซึ่งเพื่อนของพวกเขานั้นเป็นเพื่อนเป็นสัตว์ครับผมคือบางคนก็ได้รับมาจากเต่ากาลาปากอสบางคนก็ได้รับมาจากอีกัวน่าอะไรแบบนี้ซึ่งเฟอร์นันดิน่านี้นะครับเขาได้รับมาจากแมวน้ำครับผมซึ่งเป็นเบเบดจากแมวน้ำนะครับแล้วก็พอต่อสู้กับแม็กซ์ไปก็มีการใช้แมวน้ำ attack ครับผมโจมตีกันไปโจมตีกันมาซึ่งการโจมตีของมันเหมือนเป็นการละเล่นนะครับผมเบเบดไปเกาะอยู่กับอีกฝ่ายนึงอย่างนี้แล้วก็มีการดูดแรงหมุนมานอกจากนั้นแล้วยังมีการเล่นล้อเลียนโจมตีในรูปแบบเดียวกันอย่างนี้โดยที่แม็กซ์เองก็คิดเหมือนเดิมครับผมว่าเขาจะต้องชนะให้ได้เพื่อพิสูจน์ให้แม่เห็นพร้อมกับตัวของแม็กซ์เองมีความมุ่งมั่นนะครับจากการที่ว่าเห็นเรพ่ายแพ้ในครั้งแรกไปถ้าเกิดว่าแม็กซ์พ่ายแพ้ในครั้งนี้ปุ๊บทีม BBA ตกรอบทันทีเลยครับก็เลยพลิกสามารถที่จะเอาชนะเจ้าแมวน้ำของเฟอร์นันดิน่ามาได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเสมอ 1-1 ของทีมเอกวาดอร์แล้วก็ทีม BBA นะครับแล้วที่เหลือก็เป็นศึกของทาคาโอะปะทะกับเต่ากาลาปากอสครับแล้วต่อมาก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างทีม BBA กับทีมบราซิลนะครับผมซึ่งคู่ต่อสู้ของแม็กซ์ในทีมบราซิลมีชื่อว่าซาบาทอร์ครับซาบาทอร์เนี่ยเขาเป็นนักเต้นทีมบราซิลเขาก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของฟุตบอลใช้เบเบดแนวฟุตบอลใช่ไหมมีการใช้เบเบลดที่มีความเป็นปิรันย่าเป็น blader จาก Amazon อย่างนี้ใช่ไหมครับส่วนแม็กซ์เองเนี่ยก็ต้องต่อสู้กับซาบาทอร์ผู้ใช้วิธีการเต้นแซมบ้าในการที่จะเคลื่อนที่ครับซึ่งตอนแรกที่ต่อสู้กันนะครับซาบาทอร์ก็สามารถที่จะเล่นงานแม็กซ์ได้เป็นอย่างดีนะแต่การที่เต้นแซมบ้าไปโจมตีไปเต้นแซมบ้าไปโจมตีไปปุ๊บแม็กซ์เขาก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆด้วยนะครับบวกกับตัวเองก็เริ่มสัมผัสได้ว่าการเต้นแซมบ้าของซาบาทอร์นั้นนะครับทำไมจังหวะมันดูเป็นจังหวะเดียวกันเลยอ๋อเป็นจังหวะแบบนี้ใช่ไหมงั้นลองให้เต่าคะนองทดสอบการเคลื่อนที่แบบนี้ดูซิแบบนี้ดูซิอ้าวกลายเป็นว่าเต่าคะนองสามารถหลบการโจมตีของการเต้นแซมบ้าของซาบาทอร์ได้เต็มที่เลยครับและสุดท้ายแม็กซ์เองก็ใช้พลังโจมตีปิดฉากสามารถเอาชนะซาบาทอร์มาได้ด้วยประการฉะนี้นี่เองหลังจากจบศึกนี้ไปเมื่อกี้ผมพูดแล้วนะว่าจะเป็นช่วงการต่อสู้ที่โชติช่วงชัชวาลของแม็กซ์ได้เลยครับผมคือเป็นการต่อสู้กับไมเคิลที่เป็นกัปตันทีมของอเมริกาครับซึ่งในศึกที่ต้องต่อสู้กับทีมอเมริกานะครับที่จริงแล้วเนี่ยแม็กซ์ถูกเคียวจูถอดออกจากออเดอร์ของการต่อสู้ครับเนื่องจากว่าแม็กซ์เนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเบเบดอะไรเลยตั้งแต่เริ่มการแข่งขันอเมริกันทัวร์นาเมนต์นี้มาและตัวของแม็กซ์เป็นลูกชายของผบ.จูดี้ที่เขามีข้อมูลของแม็กซ์อย่างเต็มที่เลยหมายความว่าคือรู้ตื้นลึกหนาบางอะไรของแม็กซ์หมดเลยการที่ให้แม็กซ์ไปต่อสู้กับทีมอเมริกาที่ใช้ข้อมูลมาต่อสู้กับเราแบบนี้อันตรายที่สุดเลยนั่นเองครับแล้วในทางกลับกันเนี่ยใครจะเป็นคนที่ปลอดภัยที่สุดเลยเพราะว่าใครเองเนี่ยไม่เคยถูกทีมอเมริกาเก็บข้อมูลอะไรใดๆไปได้เลยนะครับซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นแม็กซ์เองไม่ยอมครับผมบอกว่าเคียวจูขอร้องละฉันต้องการต่อสู้เพื่อที่จะพิสูจน์ให้หมาม้าเห็นว่าฉันสามารถที่จะเอาชนะได้และฉันแข็งแกร่งพอที่จะทำให้หมาม้านั้นหันมามองได้นะซึ่งตอนแรกเคียวจูก็เอาไงดีว่าใครเนี่ยก็เป็นคนตัดสินใจให้นะครับว่าให้แม็กซ์ไปต่อสู้เถอะยังไงซะการต่อสู้อเมริกันทัวร์นาเมนต์สำหรับฉันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่แค่เป็นทางผ่านเท่านั้นเองซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะให้แม็กซ์ไปสู้ก็ได้วะและแม็กซ์ก็ได้ต่อสู้กับไมเคิลในรอบที่ 3 ของการแข่งขันอเมริกันทัวร์นาเมนต์นะซึ่งการต่อสู้นะครับรอบแรกคือโดนไมเคิลเข้าไปนะครับไมเคิลใช้ Cannonball Attack ด้วยการปาเบสบอลมือซ้ายเป็น shooter นะครับผมโจมตีใส่เต่าคะนองทีเดียวโป้งเต่าคะนองร่วงเลยครับผมนี่เห็นไหมว่าพลังป้องกันของเต่าคะนองก็ไม่สามารถที่จะต้านการโจมตี ของไทรเกิลของไมเคิลได้นั่นเองครับซึ่งเคียวจูเองเขาก็รู้สึกว่าก็ให้แม็กไปต่อสู้มันก็เป็นเรื่องของใจเลยนะแต่ว่าถ้าตามข้อมูลที่เคียวจูมีเนี่ยโอกาสที่แม็กซ์จะชนะได้มันก็คือศูนย์นะแล้วการที่พ่ายแพ้ตั้งแต่ยกแรกเป็นอย่างเงี้ยเคียวจูเองก็ดูไม่ได้ตกใจอะไรมากมายนะครับซึ่งทาคาโอะเนี่ยฟังเคียวจูมาเยอะแล้วมันไส้ไม่ได้เคียวจูอย่าพูดจามากมายก่ายกองให้มันเลอะเทอะฉันเชื่อมั่นในตัวของแม็กซ์แม็กซ์จะต้องเป็นฝ่ายชนะให้ได้แล้วทาคาโอะเองเนี่ยก็พูดจาเหมือนกับจะดุแม็กซ์นิดนึงนะครับว่าจะพิสูจน์ให้แม่เห็นไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงต่อสู้แบบนั้นวะไม่เอาจริงสักทีนึงนะครับซึ่งพอพูดอย่างนี้ไปปุ๊บเนี่ยไมเคิลก็บอกว่านี่หัวหน้าทีมของนายใช่ไหมเนี่ยทำไมพูดจาแบบนี้กับเพื่อนร่วมทีมวะแล้วแม็กซ์เองก็หันไปบอกกับไมเคิลนะครับว่านั่นอ่ะมันไม่ใช่คำด่านะเว้ยมันเป็นคำแนะนำของเพื่อนฉันต่างหากล่ะอย่ามาว่าเพื่อนฉันนะแล้วแม็กซ์เองก็เอาจริงในยกที่2นะครับซึ่งการต่อสู้ในยกที่2เนี่ยใช้คำว่าแม็กซ์ก็สามารถเอาชนะแคนนอนบอลของไมเคิลได้อย่างสบายเลยครับซึ่งครั้งนั้นนะครับเอมิลี่ประเมินพลังของเต่าคะนองในยก2เนี่ยว่ามีพลังมากกว่าแคนนอนบอลของไมเคิลถึง5เท่าและทีนี้ผบ.จูดี้เขาก็เลยบอกเลยว่าไมเคิลต้องใช้มือขวาแล้วล่ะเพราะถ้าเกิดว่าไม่ใช้มือขวาตอนนี้อาจจะพ่ายแพ้นะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยไมเคิลตลอดเวลาที่เขาแข่งขันแล้วโอ้โหการโจมตีของไทรเกิลบางรอบที่เราได้เห็นเนาะเขาสามารถโจมตีแล้วเบเบดของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผงได้เลยครับซึ่งไมเคิลเนี่ยเขาใช้มือซ้ายนะยังไม่เอาจริงยังเก่งขนาดนั้นและทีนี้ในการต่อสู้รอบนั้นพอผบ.จูดี้บอกให้ใช้มือขวาปุ๊บยินดีเลยแล้วพอใช้มือขวาปุ๊บคราวนี้เต่าคะนองที่มีพลังเท่าเทียบกับในยก2เนี่ยก็สู้ไม่ได้แล้วนะครับแต่ในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยแม็กซ์เขาก็มีการชื่นชมไมเคิลนะว่าสมแล้วที่มาม่าเนี่ยได้เลือกเขามาเป็นหัวหน้าของทีมนะแต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้เพราะฉันมีเพื่อนรักของฉันที่คอยเชียร์ฉันอยู่และพลังใจของแม็กซ์นะครับก็ทำให้เต่าคะนองเนี่ยไล่บี้เจ้าพญาอินทรีของไมเคิลไปจนสามารถไขว่คว้าชัยชนะมาได้นั่นเองครับซึ่งพลังของแม็กซ์เนี่ยมันเป็นพลังที่ตัวของฝั่งทาคาโอะเนี่ยมีการวิเคราะห์กันนะครับว่านี่แหละความเชื่อมั่นของแม็กซ์ความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดที่ถ้าเทียบกับทีมอเมริกาแล้วอเมริกาอยู่แค่ภายในวิทยาศาสตร์อยู่แค่ภายในเทคโนโลยีของเขาก็เท่านั้นเองและสุดท้ายเมื่อแม็กซ์ชนะได้ปุ๊บมาม่าก็ได้ยอมรับตัวแม็กซ์จนได้นะครับว่าแม็กซ์นี่ก็คือของจริงนะมันคือสิ่งที่พวกเราไม่สามารถวิเคราะห์อะไรได้เลยจากการที่ว่าแม็กซ์ใช้พลังที่ได้เห็นกันในยกสุดท้ายแบบนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการเอาชนะอเมริกันทัวร์นาเมนต์หรือก็คือ World Tournament Block A เพื่อเตรียมที่จะเข้าไปต่อสู้กับทีมรัสเซียครับซึ่งผมจะบอกว่าหลังจากนี้นะครับบทของแม็กซ์ส่วนใหญ่จะเป็นการต่อสู้แบบตะลุมบอลครับผมคือมีการต่อสู้กับทีมฮูนะครับแล้วก็จะมีการต่อสู้กับใครที่แม็กซ์เขาได้เต่าคะนองตัวใหม่มาอย่างเงี้ยมาต่อสู้กันต่อสู้กันไปส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ได้มีการต่อสู้เดี่ยวแล้วและการต่อสู้เดี่ยวครั้งสุดท้ายของแม็กซ์นะครับผมขอใส่ไว้ใน chapter สุดท้ายนี้ว่าเป็นการต่อสู้กับทีมรัสเซียที่ไม่ใช่เชิงตะลุมบอลที่ว่าทีม BBA หลายคนต่อสู้กับทีมรัสเซียหลายคนแต่มันเป็นการต่อสู้ในลักษณะที่แม็กซ์ต่อสู้กับทีมรัสเซียหลายคนมากกว่าครับคือเป็นช่วงที่ว่าทีม BBA กำลังจะเดินทางไปสนามแข่งของการแข่งขันกับทีมรัสเซียใช่ไหมครับแต่ทีมรัสเซียมันเล่นสกปรกครับผมคือมันเอาเฮลิคอปเตอร์มาโจมตีรถบัสของพวกทาคาโอะ และทีนี้พอรถบัสสูญเสียการควบคุมปุ๊บอีวานคนแรกเลยครับผมบุกมาจะเอาเบเบดยิงใส่ทาคาโอะครับและแม็กซ์ก็ใช้เต่าคะนองฟลอตเทรสในการที่จะพุ่งเข้าปะทะกับไวบอกของอีวานแล้วพอแม็กซ์ใช้เต่าคะนองโจมตีสวนเข้าไปไวบอกของอีวานก็กลับขึ้นมือทันทีครับและทีนี้ใครก็สงสัยว่าการโจมตีของบอกมันไม่น่าจะจบลงแค่นี้นะแล้วอยู่ๆก็มีเบเบดอีก2อันครับผมเป็นของบอริสกับของเซลเก้ที่บุกเข้ามาโจมตีใส่เต่าคะนองกันต่อครับซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเป็นการต่อสู้ที่พอจะวิเคราะห์ได้แล้วว่าพวกทีมรัสเซียมันโผล่มาแบบนี้มันตั้งใจที่จะเล่นงานทาคาโอะแล้วก็ล่อให้แม็กซ์ใช้เต่าคะนองออกมาหมายความว่ามันต้องการจะชิงสัตว์ในตำนานใช่ไหมนี่แล้วทีนี้เนี่ยทาคาโอะก็บอกกับแม็กซ์นะครับว่าอย่าเอาสัตว์ในตำนานออกมานะเดี๋ยวโดนมันชิงไปแล้วกลายเป็นว่าไม่ทันครับผมเต่าคะนองโผล่มาแล้วครับและในจังหวะนั้นคนที่เป็นคนปิดเกมก็คือเซลเก้นั่นเองครับเซลเก้ผู้ใช้สัตว์ในตำนานเทียมที่เป็นวาฬเซลเก้ก็เรียกออกมาหลังจากนั้นก็ใช้ Water Impact โจมตีใส่เต่าคะนองเต่าคะนองฟอสเทสที่ว่าแน่นะครับต่อสู้กับหงส์ดำและสามารถต้านทานได้แต่ว่าพอเจอกับสัตว์ในตำนานเทียมของเซลเก้เข้าไปก็เรียบร้อยครับผมเต่าคะนองก็ได้พ่ายแพ้ไปเนาะแล้วก็ถูกเซลเก้ชิงสัตว์ในตำนานไปนั่นเองครับก็เรียกว่าเป็นการสูญเสียเต่าคะนองของแม็กซ์ไปในรอบนี้นะครับและทีนี้ก็จะเหลือแค่ทาคาโอเรแล้วก็ไคที่ยังมีสัตว์ในตำนานอยู่ที่ต้องต่อสู้กันในศึกสุดท้ายของทีมรัสเซียนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวการต่อสู้ของแม็กซ์ทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังกันนะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมชอบการต่อสู้รอบไหนของแม็กซ์หรือมีประเด็นอื่นอยากจะพูดคุยเสริมตรงไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยซึ่งมุมมองของผมผมก็รู้สึกว่าแม็กซ์เนี่ยบทของเขามันดูจะไม่เด่นแล้วก็การต่อสู้เดี่ยวๆที่เป็นภาพจดจำในช่วงท้ายจะมีน้อยครับผมแต่บทสำคัญไหมถือว่าสำคัญครับเพราะถ้าไม่มีแม็กซ์ก็ไม่สามารถเอาชนะหงส์ดำได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญในแบบของที่เขาเป็นอย่างที่ผมบอกว่าช่วงที่แบบว่าเด่นๆก็คือจะเป็นช่วงการต่อสู้กับทีมอเมริกาอย่างเงี้ยดูเหมือนแม็กซ์จะต้องมีการพิสูจน์ตัวเองเยอะเพื่อให้แม่ของเขาได้ยอมรับนะครับส่วนการต่อสู้ช่วงท้ายก็จะออกเป็นแนวแบบ support ซะมากกว่าที่จะไปต่อสู้ในรูปแบบของการต่อสู้ทางการนะครับที่จริงทีมยูโรเองเนี่ยแม็กซ์เองก็ไม่ได้มีบทต่อสู้เลยซะด้วยเนาะและทีมรัสเซียเองก็ถูกชิงสัตว์ในตำนานไปก็ไม่ได้ต่อสู้กันไปอย่างนั้นเองครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรมาคอมเมนต์สนุกสนานกันบ้างนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ